ขอกินอะไร
กินน้ำหน่อย
หน่อยอะไร
ครับ
ครับอะไรครับ ผม
ครับผม
ไม่หอดหลอดเลย ไหนดูปากสิอ้าปากพ่อดูสิ โอ้ยฟันขึ้นเยอะเลยนี่ ฟันขึ้นเต็มปากเลยนี่
ไหนพี่ขอดูหน่อยขอกินหน่อย ดีหน่อยดี ลูกกินต้องฟันแปรงฟันอีกนะมันเหลือง
ฟันใครเหลือง
หนูแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยโตเกียวอีให้พ่อดูสิเอ๊ะ
อะไรนะ
น็อก น็อก น้องเหลืองน็อก น็อก
โอ้ยไม่ใช่หรอ
น็อก น็อก
เบอร์ว่าสิยิ้มให้ยิ้มให้เพราะมันจะเป็นยาลูก
กินหน่อย
ห้ามกระโดดอยู่เฉยๆนิ่งนั่งลงโอเคมันจะไม่ได้คาคอ วาง
พี่ตา
แต่พี่ตามหาลูกพี่หมาหน่อยให้น้องกระโดดมันจะเข้าคอน้องอ่ะ แต่นอนกินลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งดีๆก่อนแล้วเคี้ยวก่อนแล้วให้ลุกขึ้นนะ
เจอขาเป็นงูนะ
อาปากนี้ เคี้ยวมันแตก ชักงัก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  มันฆ่าพ่อมันชักงัก ส่วนสีเหลี่ยงมันไงได้ ส่วนสีเหลี่ยงมันไงได้นี่เห็นไปดูซิมีขี้หมาไหมล่ะหน้าบ้านพ่อมีขี้หมาไหม เห็นขี้หมาเยอะไหม
ที่หนาว
เยอะไหม ไปรับมาจากโรงเรียนพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ปิดใส่อะไรลูก
เก้า 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
นี่เกมเจ้านี่
ไม่ได้เอาของพี่ดิตาอันนี้ของหนูออกมา
แล้วของเกมนึงอยู่ไหนอ่ะ
พี่พ่อหนูทำเข้าแล้ว
อันนี้ของใครครับ ใครซื้อให้ครับ
บิ๊ก
<laughs> ดีใจไหม
บิ๊กพ่อ พ่อบิ๊กบิ๊กพ่อ
ชอบดีพ่อ
หนูเข้าแล้ว
เอาอีกอันหนึ่งสิสีเหลืองถ้าแน่จริง
มันหลุดไปแล้วนะ นี่ไงนี่ไงสองตัวนั่นไง เอาลงไปเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวลงไปยังไม่ได้ยังไม่ได้หัวนี้ต้องเข้า หัวนี้ต้องเข้า
วันนี้เลิกเรียนแล้ว
วันนี้ค่ะ
พี่น้อง
หัวนี้ต้องเข้า พี่ หัวนี้ต้องเข้า หัวนี้ต้อง
อาลูกอ่ะ
หัวนี้ต้องเข้า
อาลูกอ่ะกินข้าวแล้วก่อน อะไรลูก ทุกคนที่ดีๆอย่าลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อยู่หน้าบ้านหรือบ้านมันมืออะไรต้องบ้าน
Birthday Happy birthday to you.
ไรอยู่บนบ้าน
Happy birthday.
คนไหนนะมันพ่อ
ถ้ามาเมีย
คนไหนหนาคือพ่อ
เราจะเย็บเย็บวันนี้เกิดที่กูหนู
เอื่อยหรือน้อง พี่หรือน้องนะมันพ่อน่ะทุกคน
เราไม่ได้มา
พี่หรือน้อง ก็คล่องเนี่ย
กูละ นั่ง แล้วก็นั่ง
มาต่อไปค่ะ
แม่มาแล้ว
หนู หนูลูก
อะไรลูก ไปแม่ เฮ้ย
อะไรแม่
ไม่ไงแม่
แม่ผู้ชาย ทำมากินดีกว่านั่งก่อนนั่งก่อนกินข้าวพ่อ
ผู้หญิง ของผู้หญิง ของ
ใครชื่อเด็กชาย ทิติพัฒน์บาลุนยกมือขึ้นเอา
เอ้า
ทิติพัฒน์
เอ้า
ใครชื่อทิติพัฒน์
เอ้า
บาลุนยกมือ ขึ้น ใครชื่อธนันพัฒน์บาลุน ยกมือขึ้น What's your name? What's your name?
ที่หมา
นาริตะ
พ่อที่หมาไม่มี
ไหน
ที่หมามี
อุ้ยเต็มเลยแต่ที่หมามัน บอกนะที่เก็บขี้หมาหน่อยเร็ว หนูเล่นน่ะ
มาแล้ว
บอกว่าได้เก็บขี้หมาหน่อยเร็ว
ไม่
ไม่ได้วิ่งเล่นข้างล่างน่ะ
ที่หมาไม่รู้แต่มันกลับมาแม่กลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
หมามันกลับบ้านไปแล้ว
เหรอ หมาชื่ออะไร
หมาพี่โต
หมาพี่ตุ๊
พี่โต
ว่าดักตัว
อยากกิน อยากกินอ่ะ อยากกิน
เป็นหนึ่งพี่แต่กินข้าวก่อนเจ้ากินไรแล้ว กินขนม
อยากกินมันนี่ มันมีคนขับรถไหมอ่ะ อ้าว
โอ้
อุ้ย ขับแล้วนะ
ขอบคุณจ้า
เจ็บนะนะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณเจ็บนะนะ
โอ้ย
กับแม่
ขอบคุณจ้า
ขอ
มือหนีวันนี้ไปรับมาที่โรงเรียนก็เลยเดี๋ยวไปส่งช่วง6 โมงเย็นพี่น้อง วันนี้จะมีคนมาหาที่บ้านหลายคนอยู่นะ ชี้ให้คำหนึ่ง คำหนึ่งที่เดียวที่เดียว
กิน กูอยากกินอันนี้
อะไร
อยากกิน
กินไม่ได้ก็กินได้ก่อนชิ้นหนึ่งเดี๋ยวกินนี้ได้
ไม่กิน
มันจะเจ็บท้องนะ เดี๋ยว
อ่ะ
teacher ว่าให้นะ
teacher ลีว่าไง
เห็นไหมล่ะ
teacher ลีไม่มา
อีกคำหนึ่งได้ไหมล่ะนี่เดี๋ยวไหม
teacher ลีไม่มา
มาเดี๋ยวเรามาเนี่ย
ฮัลโหล teacher ลี
เอา
ไม่จับเลยค่ะ
เอา
เดี๋ยวค่ะ
เอา เอาด่าไม่บอกนั่งอยู่
teacher ลีอ่ะกลับไปเลย
teacher ดี
teacher ลีที่หนู
บอกว่าที่ไปเก็บมาเนี่ยทางคนนี้ลงไปแล้ว เก็บมาเนี่ยเพื่อนล่างพเนินเนี่ย
ที่หมา แต่ก็เอามาเอา
แม่เฟิร์นมา4 ทุ่มใช่ไหม
อยาก
ออกมาเร็วอยู่
เล่นอันนี้ นี่ฝาฟอง
อันนี้ไปเล่นรอบโอเคไหมไปเล่นที่สนามหญ้าเดี๋ยวนัดที่เก็บที่มาก่อน
เอา แกไหนอ่ะแกให้หน่อยพี่ อี
เอามาได้มา
แกให้หน่อย พี่ลิไก่ให้ หน่อยพี่ลิตุ๋ย ค่ะให้หน่อยพี่ลิตุ๋ย
อันนี้ได้ข้างนอกมันเป็นฟองในตัว
ว้าว
ขอบคุณสติกเกอร์จ้า อาริตะวันนี้เป็นไงบ้างในหนังสือเรียนวิชาอะไรบ้างคะ
วิชา วิชา
วิชาอย่างจ้า
วิ จำไม่ได้เลย มันไม่ต้องเลย พ่อก็ดูในกระเป๋าสิ
อาทิตย์ต่อยัง
คาเลโล คาเล